นั่งมองดาวคนเดียวลำพังเปล่าเปลี่ยวและก็ยังไม่มีใครที่จะมาแทนที่เธอได้ละเพราะฉันยังคิดถึงเธอคนเดียวที่ดาดฟ้า เพราะฉันยังคิดถึงเรื่องราวตรงที่ระเบียงและเสียงหัวเราะที่เธอชอบทำที่ฉันบอกว่าไม่เหมือนใครๆตอนนี้อยู่ไหนเฝ้าตามหา เธอเคยคิดถึงฉันไหมในตอนที่เธอเหงาอย่างน้อยตอนที่เธอเมา แค่นั้นก็ยังดีเคยคิดถึงฉันบ้างไหมในตอนที่เธอเหงาเคยคิดถึงตอนมีเรา บ้างไหม
ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ของเราด้วยนะครับ
เคยคิดถึงฉันบ้างไหมในตอนที่นะครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างแล้วรอแล้วนะครับไม่มีพลาดแน่นอนนะครับ นี่คือวัตถุดิบหลักของวันนี้เลยนะครับ
ไปดู MV
อุ้ยพอปิงปองดูดิ อุ้ยเขาเล่นเพลงอะไรวะ